เอาละครับ มาดูโจทย์ชุดใหม่ ก็เหมือนเดิมนะครับ ให้แยก ตัวประกอบ นะ พหุนาม ต่อไปนี้ มาดูโจทย์นะครับ A คูณกับ B บวกสอง บวก ห้า คูณกับ B บวกสอง นะ มามองดูตัวร่วมคืออะไรครับ ตัวนี้ กับตัวนี้ มองออกกันไหมนะ อ่า b บวกสองเนี่ยสมมุติเรามองให้เป็นตัว d นะ เพราะงั้นตรงนี้ก็ต้องเป็น d นะ เพราะงั้นก็ เป็น a คูณ d บวก ห้า d นะ ถ้าเรามองอย่างย่อๆ ตัวร่วมก็คือไอ้ตัวนี้ d กับ d เพราะงั้นเราดึง d ออกมานะ ก็จะเป็น a บวกก็เป็นตัวนี้ ห้า ก็คือตัวนี้ นะครับอ่ะมาเทียบกันนะ ก็เท่ากับ เพราะงั้น d ของเราก็คือ b บวกสองใช่ไหมอันนี้ก็คือ b บวกสองเพราะงั้นก็ดึงมา b บวกสอง ชึบ นะ อีกวงเล็บหนึ่ง นะก็คือ a a ก็คือตัวนี้บวกก็คือตัวนี้ ห้านะ นะ วงเล็บก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะ มันก็คือตัวนี้ก็ได้ นะ เขียนเขียนไว้ก่อน นะครับ นะ อย่าไปกลัวความผิดนะ เพราะผิดเป็นครูนะครับ